กรุงเทพปี สองพันยี่สิบห้า กล้องวงจรปิดถูกติดทั่วทุกมุมเมือง เชื่อมโยงเข้าระบบ เอ ไอ กลาง ที่สามารถระบุตัวตนได้ภายใน สาม วินาที แต่ถึงจะล้ำสักแค่ไหน มนุษย์ก็ยังหาทางเลี่ยงกฎหมาย ก้อง ชายวัย สามสิบห้า ปี ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีมืด และอดีตวิศวกร เอ ไอ ที่ลาออกมาเพราะถูกกดขี่จากบริษัทยักษ์ใหญ่ เขารวมทีมเงาขึ้นมา มีสมาชิก สี่ คน แฮกเกอร์ คนขับรถ นักเจาะระบบ และตัวก้องเองที่เป็นผู้นำเป้าหมายคืนนี้คือรถขนเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ ไม่ใช่ถุงเงินสด แต่เป็นเซิร์ฟเวอร์เคลื่อนที่ เก็บรหัสเหรียญดิจิทัลมูลค่านับพันล้าน พวกเขาสวมหน้ากาก เอ อาร์ ที่เปลี่ยนใบหน้าให้เหมือนคนธรรมดาบนท้องถนน กล้องทุกตัวจับได้แค่พลเมืองทั่วไปที่เดินผ่านไปมา เสี้ยววินาทีที่รถธนาคารหยุดติดไฟแดง ก้องกดปุ่มในสมาร์ทวอทช์ส่งคลื่นรบกวนสัญญาณ กล้องทั้งหมดดับลงพร้อมกัน สิบห้า วิ เริ่ม เสียงก้องสั่ง มือเจาะระบบเสียบแท็บเล็ตเข้ากับพอร์ตหลังรถ ขณะที่คนขับเตรียมเส้นทางหนีบนถนนเสมือนที่วางแผนไว้ล่วงหน้า ทุกอย่างเหมือนจะสมบูรณ์ แต่ระบบ เอ ไอ กลางกลับรีบชี้ดวงโปรแกรมสำรอง กล้องเริ่มกลับมาใช้การได้ ก้องรู้ว่าพวกเขาเหลือเวลาไม่ถึง ห้า วินาที เขาตัดสินใจดึงฮาร์ดไดรฟ์หลักออกมาจากเซิร์ฟเวอร์ เสียงไซเรนดังขึ้นทันที รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจไร้คน พุ่งตรงเข้ามาสามคัน ไป ก้องกระโดดขึ้นรถ เส้นทางหลบหนีเต็มไปด้วยสัญญาณไฟจราจรที่ เอ ไอ ควบคุม แต่ทีมเงาใช้โปรแกรมปลอมเส้นทาง หลอกให้ระบบคิดว่ารถพวกเขาเป็นรถพยาบาล ทุกไฟเขียวเปิดทางเหมือนเวทมนต์ สุดท้ายพวกเขาหนีรอดไปได้ แต่ข่าวเช้าวันถัดมา เอ ไอ กลางประกาศว่าได้บันทึกลายนิ้วมือดิจิทัลของพวกเขาไว้แล้ว ไม่ใช่ใบหน้า ไม่ใช่ชื่อ แต่คือพฤติกรรมการเคลื่อนไหวที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ก้องนั่งมองฮาร์ดไดรฟ์บนโต๊ะ เงียบอยู่นานก่อนพูดเบาๆ ปล้นเงินง่าย แต่หนีเงา เอ ไอ ยากกว่าที่คิด หลังการปล้นเสร็จสิ้น รถของทีมเงาจอดนิ่งในโกดังร้างชานเมือง ก้องวางฮาร์ดไดรฟ์เงินดิจิทัลลงบนโต๊ะสนิม เสียงหอบหายใจของทุกคนดังแข่งกับเสียงพัดลมเก่าๆ เราทำได้แล้ว ก้องยิ้มบางๆ สมาชิกทั้งทีมมองหน้ากันด้วยความโล่งใจ แต่ทันใดนั้น เสียงปืนลูกโม่ก็ดังขึ้น เปรี้ยง นักเจาะระบบล้มลง เลือดไหลนองพื้น ก้องหันขวับไปเห็นเบียร์ คนขับรถยืนถือปืนในมือ ใบหน้ามีรอยยิ้มเย็นชา
ขอโทษนะที่ก้อง แต่เงินก้อนนี้มันใหญ่เกินไป ผมไม่อยากแบ่งกับใคร บรรยากาศในโกดังหนักอึ๋ง ก้องกัดฟันแน่น นี่แกหักหลังเพื่อนตัวเองเหรอ เบียร์หัวเราะเบาๆ ก่อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดสัญญาณ ไม่ใช่แค่ผมหรอก พี่รู้ไหมว่าใครจ้างเราแต่แรก ประตูโกดังเปิดออก กลุ่มชายชุดดำพร้อมอาวุธหนักก้าวเข้ามา พวกเขาคือหน่วยงานลับของธนาคารกลาง ที่วางแผนจับทีมเงามาตั้งแต่ต้น เบียร์คือสายที่ถูกส่งมาปลอมตัว ก้องตะโกนลั่น แผนปล้นทั้งหมดเป็นกับดักงั้นหรอ เบียร์ยิ้มพร้อมยกปืนจ่อหัวก้อง ใช่ พี่ไม่เคยหนีเงา เอ ไอ ได้หรอก ที่ผ่านมาทุกก้าวของพี่มันอยู่ในแผนหมดแล้ว เสียงปืนดังสนั่นอีกครั้ง ไฟในโกดังดับลง เหลือเพียงความเงียบกับแสงไฟฉายของชุดปฏิบัติการที่ค่อยๆส่องไปทั่ว ข่าวเช้าวันถัดมา รายงานสั้นๆว่า ทีมเงาถูกจับกุมพร้อมหลักฐานครบถ้วน แต่ไม่มีใครเอ่ยถึงว่าฮาร์ดไดรฟ์เงินดิจิทัลได้หายไปจากที่เกิดเหตุอย่างไร